มันคือตัวอะไรกัน ปีศาจประเภทไหน หลังโค้งงอเกือบถึงพื้น ตัวป้อมๆ แต่วิ่งกรูกันมาหลายสิบตัว มีเรื่องราวน่าประหลาดเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต ขณะที่พวกเราหาแหล่งที่ท่องเที่ยวธรรมชาติในช่วงพักร้อนของปี รวมกลุ่มกันได้ในราว สามสี่ คน ก็แบกเป้เตรียมเสบียง พร้อมออกเดินทางกันเลย โดยไม่คาดคิดว่าการเดินทางในครั้งนั้น จะพาพวกเราไปเจอเรื่องราวสุดสยองในป่าใหญ่ ที่ทำให้พวกเราจำได้ไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นพวกเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่ ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน จนถึงมาทำงานร่วมกัน ทำให้พวกเรามีมุมมองว่า ในขณะที่เรายังแข็งแรง อยากไปเที่ยวก็ไป ไปเที่ยวซะให้คุ้ม การเดินป่าก็เป็นอีกวิถีธรรมชาติที่พวกเราใฝ่ฝันกันมาก เมื่อมีเวลาและโอกาสก็ไม่รอช้าที่จะไปเที่ยวกัน โดยป่าที่เราเลือกไปเป็นป่าทางแถบภาคเหนือที่อากาศค่อนข้างดี และหนทางสะดวกสบาย บนดอยสูงจะมีป่าทางธรรมชาติให้เดินทางท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปแบบสบายหรือไปแบบลำบาก เพราะบางสถานที่อาจจะต้องใช้เวลาในการปีนเขาสาหัสสักหน่อย แต่บางที่ปีนป่ายไม่ลำบาก ใช้เวลาไม่นาน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้พวกเรามีเวลาในการตั้งแคมป์พักค้างกันได้หลายวันหลายคืนหน่อย ซึ่งพวกเราเลือกอย่างหลัง พวกเรามีพรานป่านำทางเพื่อความปลอดภัย คอยแนะนำดูแลทุกอย่าง รวมไปถึงจุดพักแคมป์ที่อยู่ในป่าลึก แต่มีแอ่งน้ำอยู่ไม่ไกล พอให้ลงอาบล้างหน้าล้างตากันได้บ้าง พวกเรากางเต็นท์ที่พักสองหลัง นอนพักค้างกันเต็นท์ละสองคน แยกชายสองคน คือผมกับบอม ส่วนสาวๆก็จะพักกันอีกเต็นท์หนึ่ง ซึ่งว่ากันตามจริง ก็แทบไม่ได้นอนกันหรอกครับ ส่วนมากจะก่อไฟ ดื่มกิน พูดคุยกันไป ดึกๆหน่อยถึงจะอาศัยเต็นท์นอนเป็นที่พัก ซึ่งคืนแรกก็ผ่านไปด้วยดี ไม่มีอะไรผิดปกติ ช่วงเช้าพวกเราจิบกาแฟกันเบาๆ อากาศในผืนป่าเย็นจนหนาว ควันกรุ่นๆ กาแฟอุ่นๆ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นมาหน่อย อาขานพรานป่าของเราบอกว่า วันนี้จะพาเราเข้าป่าล่าสัตว์กัน โดยกฎของป่า ขอแค่อย่าล่าสัตว์ใหญ่ พวกไก่ฟ้าหมูป่า พอจะล่ามาเป็นอาหารได้บ้าง ซึ่งพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากครับ โดยเฉพาะหนุ่มๆอย่างพวกเรา ส่วนสาวๆแค่เดินตามเป็นกำลังใจก็พอ ระหว่างเดินเข้าป่า ยิ่งลึกอากาศก็ยิ่งเย็น ความที่เป็นป่าหนาทึบ แสงสว่างไม่ค่อยลอดผ่านลงมามากนัก ทำให้แทบไม่รู้เวลา ยิ่งเดินก็ยิ่งเพลิน เหมือนเดินอยู่ในเวลาเช้าเวลาเย็น โดยไม่มีเวลากลางวันที่พวกเราเจอแต่แสงแดดในเมืองใหญ่ เสียงปืนนัดแรกดังขึ้นก้องราวป่า ก่อนเสียงตื่นเต้นดีใจของเพื่อนเราจะดังขึ้น บอมวิ่งหายเข้าไปในป่า เหมือนจะตามไปหาซากสัตว์ที่เพิ่งยิงออกไป ขณะที่พวกเราวิ่งตามไปไม่ทัน เสียงพรานป่าบ่นอะไรออกมาสักอย่าง ที่เราเองก็ฟังไม่ถนัดนัก แต่ว่าสีหน้าของเขาไม่สู้ดีเท่าไหร่ จนอดถามออกไปไม่ได้ว่า มีอะไรหรือเปล่าอาคาร ไม่มีคำตอบใดๆนอกจากอาการรีบเร่งตามเพื่อนเราเข้าไป ส่วนเราเองมีความลังเลว่าจะรีบเดินตามพรานป่า หรือว่ารอสองสาวที่เดินรั้งท้ายตามมาก่อนดี แค่ชั่วขณะที่เหลียวหลังกลับไปมองเท่านั้น อาคารพรานป่ากับบอมก็แทบจะหลุดไปจากสายตาของเราแล้ว หายกันไปทางไหนไวจริงๆ ผมบ่นในใจ ก่อนหันไปถามเพื่อนสาวว่าไหวกันไหม ถ้าไม่ไหวให้ย้อนไปที่พักกันก่อน เพราะจะว่าไปแล้ว จากจุดนี้กลับไปที่พัก น่าจะง่ายกว่าเดินตามกันไปแบบไร้จุดหมาย ก่อนสรุปว่าเพื่อนสาวของเราก็เดินกลับไปทางเดิมเพื่อไปที่พัก ในตอนนั้นผมอยู่กลางป่าเพียงคนเดียว มีเสียงเหมือนฝูงแมลงที่รวมตัวกันส่งเสียงลั่นป่าไปหมด ยิ่งเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นใคร มันยิ่งน่าวังเวงบอกไม่ถูก แต่ว่าชีวิตยังต้องเดินต่อไปครับ จะหยุดอยู่แค่นี้ หรือว่าถอยหลังกลับไปแบบสาวๆ ก็คงไม่ใช่แน่ ก็เลยพยายามเดินไปตามรอยทางเดินนั้นไปเรื่อยๆ ยิ่งลึกก็ยิ่งเงียบสงัด พยายามส่งเสียงเรียกเพื่อนและพรานป่าอย่างอาคาร แต่ว่าไม่มีใครตอบกลับมา นอกจากเสียงสะท้อนของตัวเองที่ก้องกลับมา ผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเหมือนท้องฟ้าจะเริ่มหม่นลง จากแสงสว่างที่ลอดผ่านแนวพุ่มไม้ลงมา แล้วนี่ผมเดินมาไกลขนาดไหนก็ไม่รู้ หรือควรจะกลับไปเต็นท์ที่พักก่อนดี ผมถามตัวเองอย่างลังเลใจ และยังไม่ทันจะได้คำตอบ ฉับพลันก็มีเสียงเหมือนฝีเท้าคนหรือสัตว์อะไรสักอย่าง ที่ดังอยู่ไม่ไกล แต่ก็มั่นใจว่าหูไม่ฝาดไปแน่ๆ หรือว่าเราจะมาถูกทางแล้ว ผมเริ่มใจชื้นขึ้นมาก แทบเร่งฝีเท้าเดินเข้าป่าลึกไปอีก ก่อนที่จะเห็นแผ่นหลังไหวๆ จะว่าภาพลวงตาก็ไม่น่าใช่ เพราะมันชัดเจนมาก เลยรีบเร่งฝีเท้าขึ้นอีก อาคาร ไอ้บอม รอด้วย ผมพยายามตะโกนเรียก แต่ก็เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ฟ้าเริ่มมืด นี่ผมเดินมาลึกแค่ไหน เดินมายาวนานขนาดฟ้ามืดกันเลยเหรอ ยิ่งฟ้ามืดลง ในป่ายิ่งเงียบสงัด โชคยังดีที่พกไฟฉายมาด้วย พอจะส่องทางข้างหน้าเพื่อคลำทางไปได้ แต่แล้วบางสิ่งก็ทำให้ผมถึงกับขนลุกเกลียวขึ้นมา มันเป็นเสียงสุนัขป่าเห่าหอน สลับกับเสียงหวีดของแมลง ในป่าเปลี่ยวแบบนี้ ยิ่งเดินตามลำพัง ยิ่งหลอนอย่างบอกไม่ถูก มองไปรอบด้าน มันเต็มไปด้วยความมืดสนิท ลำแสงจากแสงไฟฉายที่สาดส่องไปข้างหน้า เหมือนมีหมอกควันปกคลุมลงมา ก่อนที่บางสิ่งจะร่วงหล่นมาจากกิ่งไม้ใหญ่ ให้เราถึงกับสะดุ้งสุดตัว เสียงเหมือนวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างตกลงตรงหน้าไม่ไกล เราหยุดชะงักฝีเท้าที่ก้าวเดินไปข้างหน้า มือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่น มันคืออะไรกันแน่ ลักษณะเหมือนกองผ้าสีดำคลุมอยู่ ก่อนจะค่อยๆขยายตัวใหญ่ขึ้น นึกสภาพเหมือนฝูงผึ้งแตกรัง มันคือตัวอะไร สีดำเมื่อมยั้วเยี้ยไปหมด ด้วยความตกใจและด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ผมหันหลังกลับ แล้ววิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต ในใจท่องเอาไว้ว่าต้องรอด วิ่งมาไกลขนาดไหนไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าเริ่มเหนื่อยล้า เพราะออกตามหาเพื่อนมาตลอดทั้งวัน มองไปทางไหนก็มืดมนไปหมด ไม่เห็นแม้แต่แสงไฟจากจุดตั้งแคมป์ หรือว่าเราจะหลงป่าไปแล้วจริงๆ ถ้าหลงป่าจะเอาชีวิตรอดกลับออกไปได้ยังไงกัน ตอนนั้นรู้สึกสับสนจนคิดอะไรไม่ออก ได้แต่เหลียวมองไปรอบๆ นึกถึงคำพรานป่าที่กล่าวเอาไว้ก่อนเข้าป่าว่า หากรู้สึกมีภัย ให้พยายามหาที่สูงเข้าไว้ ผมสาดไฟฉายไปรอบๆ มีต้นไม้ใหญ่ข้างหน้า ดูจากกิ่งก้านแล้วน่าจะพอเอาตัวรอด ขึ้นไปพักพิงอยู่ได้บ้าง ความที่เป็นเด็กซุกซนมาก่อน เรื่องปีนป่ายต้นไม้ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ผมเหน็บไฟฉายไว้กับเอว มีกระเป๋าคาดเอวที่พกเอามีดและอาวุธมาด้วย ไม่เว้นแม้แต่เครื่องรางของขลัง ที่อย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจ บนต้นไม้ใหญ่ ผมขยับตัวไปนั่งอยู่บนกิ่งไม้ ที่พอจะพิงลำต้นไม้ ไฟฉายเหน็บอยู่ที่เอว ทำให้สาดแสงลงต่ำไปที่พื้นดิน ทางเดินที่ว่างเปล่า ไม่มีทั้งคนและสัตว์ใดๆ นั่นแสดงว่า เสียงที่เราได้ยินเมื่อครู่ก่อนก็คงไม่มีจริง หูเราอาจจะแว่วไป ก่อนที่ผมจะค่อยๆปิดตาลงด้วยความอ่อนล้าเต็มที รู้ดีว่าแม้อยู่ที่สูงเช่นนั้น อาจปลอดภัยกว่าบนพื้นดิน แต่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยตลอดไป ในป่าทึบเราไม่อาจรู้จริงๆว่าจะมีอะไร หรือสิ่งใดโผล่มาจากทางไหนอีก หนำซ้ำเสียงสุนัขป่าก็ยังไม่หยุดเห่าหอน มันยังคงดังรับกันเป็นทอด ชวนให้ขนหัวลุกอยู่ตลอดเวลา สักพักใหญ่ ผมเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าอีก คราวนี้เหมือนคนเดินกันมาเป็นกองทัพ กุบกับกุบกับ เสียงคนหรือเสียงฝีเท้าม้า แยกกันแทบไม่ออก แต่เมื่อกราดแสงไฟลงไปเท่านั้น ผมก็แทบตาเบิกโพลงด้วยความตื่นตะลึงกับภาพที่เห็น ภาพเบื้องหน้าที่ราวกับเป็นกองทัพซอมบี้ มันคือตัวอะไรกัน ปีศาจประเภทไหน หลังโค้งงอเกือบถึงพื้น ตัวป้อมๆ แต่วิ่งกรูกันมาหลายสิบตัว เหลียวมองลอกแลกไปรอบๆ จนผมต้องกลั้นหายใจ ปิดไฟฉายในมือ เหมือนกลัวว่าตัวประหลาดนั่นจะเห็นเข้า เสียงร้องดังหวีดๆดังมาจากพวกมัน ที่กระจัดกระจายไปทางไหนสักทาง เสียงกุบกับกุบกับดังขึ้น แล้วค่อยๆเงียบหายไป พวกมันคงมาหาเหยื่อ เมื่อไม่เจอก็พากันกลับไป แต่ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ระหว่างนั้นผมได้แต่รวบรวมสติ พยายามกราดไฟฉายไปไกลๆ เผื่อว่าจะเห็นวี่แววของพรานป่ากับเพื่อนบอม แต่แล้วกลับดูว่างเปล่า ป่ายามค่ำมีแต่ความเงียบสงัด นานๆจะได้ยินเสียงสัตว์แปลกๆร้องดังขึ้นสักครั้ง แต่ก็นับว่ายังโชคดีครับ ถ้าขืนได้ยินเสียงช้าง หรือว่าเสียงเสือ ก็คงจะน่ากลัวมากกว่านี้ แค่เสียงสุนัขเห่าหอน ก็นับว่าหลอนพอแล้ว ป่านนี้เพื่อนผู้หญิงที่ติดตามมาด้วย จะเป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้ ผมได้แต่ภาวนาขอให้พรานป่า นำทางบอมกลับไปแคมป์ที่พักให้เรียบร้อย ส่วนผมเอง จะหลงป่าสักคืนก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ บอกตัวเองเช่นนั้น ก่อนจะรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อหันไปเห็นดวงตาสีแดงก่ำ จากราวป่าอีกมุมหนึ่ง มันเป็นดวงตาของสัตว์ชนิดไหนกันแน่ เงียบ นิ่ง เหมือนพยายามจ้องตาเอาเชิงกันอยู่ ก่อนที่เสียงร้องแปลกๆจะดังขึ้น มีแต่เสียงหลากหลายแปลกๆทั้งนั้นในป่าแห่งนี้ ผมแทบไม่กล้ามองตาแดงก่ำนั่นอีก แต่กลับเป็นเวลาเดียวกัน ที่ดวงตาคู่นั้น พลุบหายเข้าไปในแนวป่า พร้อมกับเสียงที่ดังห่างออกไปทุกทีทุกที เสียงนั้นเป็นเสียงโหยหวนที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเคยได้ยินในผืนป่ามาก่อนหน้านี้ ผมรู้สึกใจชื้นขึ้น อย่างน้อยตัวประหลาดที่น่ากลัวก็หายไปจากสายตา คงไม่มีอะไรมารบกวนอีกตลอดค่ำคืนนี้ ผมค่อยๆหลับตาลง ดวงตาที่ปิดสนิท แต่ใจเหมือนยังฟุ้งซ่านไปหมด เต็มไปด้วยคำถามว่าเพื่อนกับพรานหายไปไหน ระหว่างเคลิ้มเคลิ้มเหมือนจะเผลอหลับ ฉับพลันนั่นเอง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งตามกันมา เสียงดังกังวานก้องป่า เลยลืมตาขึ้น กราดไฟฉายลงไปบนพื้นโดยอัตโนมัติ พร้อมกับเสียงร้องด้วยความตกใจระคนดีใจ ไม่ผิดแน่ นั่นเป็นเสียงฝีเท้าวิ่งของพรานป่ากับบอม โดยที่ไม่รู้เลยว่า พวกเขาวิ่งหนีอะไรมา แต่ที่รู้ๆด้วยความดีใจ ผมรีบส่งเสียงตะโกนเรียกเสียงดัง จนทั้งสองแหงนหน้าขึ้นมามอง ระหว่างนั้นเกิดความลังเลขึ้นอีกว่า ควรปีนลงไป หรือให้ทั้งสองปีนขึ้นมา ยังไม่ทันจะตัดสินใจอะไร ก็เห็นแววตาดีใจของทั้งคู่ ที่พุ่งตรงมาที่ไม้ใหญ่ แล้วรีบปีนป่ายขึ้นมาอย่างไวราวกับฝูงลิง เมื่อขึ้นมาถึงกิ่งไม้ใหญ่ ทั้งคู่เลือกกิ่งที่มั่นคงอีกด้าน ยึดเกาะเอาไว้ แล้วสั่งให้ผมรีบปิดไฟฉายก่อน ห้ามสาดแสงไฟลงไปที่พื้นเด็ดขาด ผมรีบทำตามคำสั่งของอาคาร จนแทบลืมหายใจ เงียบสนิท ไม่กล้าเปิดปากถามสิ่งใด รอก่อน รอให้บางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวนั้นผ่านไปก่อน เสียงฝีเท้าสัตว์บางชนิดดังอยู่ที่พื้นด้านล่าง มันดังเหมือนมากันเป็นฝูงเลย แต่ก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นอะไรกันแน่ จนเมื่อเสียงนั้นผ่านเลยไป ทั้งพรานป่าและบอม ก็เหมือนจะถอนหายใจโล่งอกกันออกมา ก่อนที่จะหันมามองหน้าเรา ถามเบาๆว่าขึ้นมาบนยอดไม้นี่ได้ยังไง ผมรีบเล่าให้ฟังตั้งแต่ตามหาทั้งคู่ไม่เจอ จนหนีทั้งสัตว์ ทั้งปีศาจประหลาดมาถึงบนยอดไม้นี่ พรานป่าจึงบอกว่าโชคดีแล้วที่หนีขึ้นที่สูง ไอ้ตัวประหลาดที่วิ่งตามมาเลยตามหาไม่เจอ พรานป่ายังบอกอีกว่า เราคงต้องพักค้างกันบนยอดไม้แบบนี้ไปก่อน จนกว่าจะถึงรุ่งเช้า และเมื่อแสงตะวันโผล่ขึ้นจากทิวเขา แนวป่าเริ่มกลับมามีแสงสว่างอีกครั้ง นับว่าโชคอย่างดี ที่พรานป่ากับพวกเราไม่ได้หลงป่ากันไปคนละทิศละทาง เราขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาจริงๆ ที่นำทางให้พวกเรากลับมาเจอกัน และเดินกลับแคมป์ที่พักอย่างปลอดภัย และนับว่าอย่างโชคดี ที่ลานกลางเต็นท์นั่นยังคงปกติดี เพื่อนสาวทั้งสองคนเล่าว่า เธอได้ยินเสียงดังจากชายป่าตลอดคืน แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู มั่นใจว่าพวกเราต้องปลอดภัย เพราะมีพรานป่าหายเข้าไปด้วยกัน จากเหตุการณ์ครั้งนั้น พรานป่าแนะนำให้พวกเราทุกคน จุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ดูเหมือนจากจุดที่เราพัก จนถึงจุดที่เข้าป่าลึกไปล่าสัตว์นั้น จะเคยเป็นสุสานของทหารกะเหรี่ยงมาก่อน พวกนี้มีวิชาอาคมมาก สามารถเสกสรรพสัตว์ขึ้นมาลวงตาพวกเราได้ อาขานบอกว่าไก่ป่าที่เห็นไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่การยิงสัตว์ป่าที่เกิดจากอาคมของผีชาวกะเหรี่ยง ทำให้เกิดอาเพศ เจ้าป่าเจ้าเขาพิโรธ และเกิดการหลงป่าเกิดขึ้น ประสบการณ์ครั้งนี้ ทำให้เราทั้งหลอนและจดจำกันมาอย่างยาวนาน แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี เรื่องราวเหล่านั้นก็ยังเป็นเรื่องเล่าเขย่าวขวัญ ที่ลูกหลานได้ฟังก็พากันนั่งตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว เราบอกกับรุ่นลูกรุ่นหลานเสมอว่า การเข้าป่าเพื่อศึกษาระบบนิเวศ หรือชื่นชมธรรมชาตินั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การมุ่งหมายต่อสัตว์ป่า ย่อมเป็นการทำลายชีวิตในระบบธรรมชาติ สัตว์ทุกชนิดย่อมมีความรักตัวกลัวตาย แม้เราเจ็บเพียงเล็กน้อยยังเรียกว่าเจ็บ แต่หากเขาเข่นฆ่าเพื่อเอาชีวิตสัตว์ป่าเหล่านั้น ย่อมหมายถึงความเจ็บปวดมากกว่าที่เราเคยเผชิญกันมา หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกเราก็ไม่เคยเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์กันอีกเลย จวบจนถึงทุกวันนี้